งานคอนเสิร์ตแคมป์ที่ดีที่สุดในจังหวัดฉะเชิงเทรากำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว The Camping Trip อี
ค่ะ
พี สาม มาพร้อมกับลานคอนเสิร์ตแล้วก็ลานกางเต็นท์ขนาดใหญ่ขอบอกเลยค่ะว่าที่นี่บรรยากาศดีมาก
ขอ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่ BASECAMP บี ซี อำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเทรานี้เสนอตอน
ปี
Lock Soul Go Camp สนุกสุดมันกับคอนเสิร์ตและศิลปินชื่อดัง ที่จะพาพวกเราไปสนุกสุดมันกับบรรยากาศแคมปิ้งบนพื้นที่สีเขียวขนาดใหญ่ วันที่แอมมาต้องบอกเลยว่าเขากำลังขมักเขม้นกับการจัดงานในครั้งนี้เลยค่ะคอนเสิร์ตก็จะจัดตั้งแต่วันที่
ค่ะ
ยี่สิบสี่ ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองห้าหกแปดปล่อยใจกับเทศกาลดนตรีที่จะพาคุณไปสัมผัสกับเสียงเพลงแล้วก็บรรยากาศแคมปิ้งในหน้าหนาวฟินๆศิลปินปีนี้ไม่ว่าจะเป็นคุณบุรินทร์
มา ศิล
อี ที ซี ปลานินเต็มบ้านเอจิรากร
คุณ
กลีซี่คาเฟ่และ The Gentleman หรือว่านักร้องผมยาวนั่นเองค่ะ ใครที่ยังไม่มีบัตรเนี่ยต้องรีบไปจัดกันเลยค่ะ
ค่ะ
ที่ช่องทางของ The Camping Trip ทริปตั้งแคมป์งานก็ไม่ต้องห่วงเรื่องของกินเลยนะคะ
ภายใน
เพราะว่าลานตรงนี้ที่เราเห็นค่ะ เขาจะจัดเป็นร้านขายของกินแล้วก็มีรถ food truck มาด้วยประตูหน้างานก็จะเปิดให้ทุกคนเข้าไปจับจองพื้นที่กันได้ตั้งแต่บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปค่ะ
ประตู
มาสัมผัสกับบรรยากาศคอนเสิร์ตแคมป์สุดฟินที่ BASECAMP บี ซี อำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเทรากันนะคะ